เดี๋ยวในระหว่างที่เรา เปิดหมายทำที่ไปเราก็จะอ่อยไปด้วยนะครับ พอได้แล้วครับพอเล่นได้แล้วโอเค พักเหนื่อยแป๊บครับพักเหนื่อย สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็พามาเปิดหมายใหม่เลยครับนะหมายใหม่ซิงๆเลยนะครับหมายโหดๆครับหมายนี้ ดูแล้วน่าจะมีของใหญ่นะฮะแต่ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับแต่หมายเป็นหมายโหดครับ หมายนี้ทิ้งเซฟไม่ได้แน่นอนครับ จากการอ่านหมายแล้วน่าจะมีตัวนะฮะ แต่ว่าจะเป็นแนวไหนแค่นั้นเอง ก็พอจะเปิดหมายได้ก็เหนื่อยนะครับหมดเสียเวลาไปประมาณก็เกือบชั่วโมงนะครับนะ ว่าจะปรับพื้นที่ได้ตัดกอพงกอไผ่นะเกะกะเพราะพื้นที่สูงชันนะครับ เล่นเอาเหนื่อยเลย วันนี้ก็จะตกในระยะ 2.7 นะครับ เป็นไม้ตาย2ตะขอ ไม้ตาย2ตะขอนะครับ สายเมนก็ 3.0 นะสายหน้าใช้ 2.5 เลย เพราะว่าหมายโหดๆนะงัดอย่างเดียวครับคิดว่าถ้าใหญ่เข้ายังไงก็ไม่น่าจะมีทิ้งเซฟนะครับ ตัวเบ็ดก็ 0.8 นะครับ เหยื่อก็สูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงา เรียกสั้นๆว่ากินดะครับ ตอนนี้พักเหนื่อยหายแล้วครับพร้อมแล้วก็ ไปตกปลาครับ ลุย ดูเอ้ยถอนครับนะโดนเลยครับเอ้ยหลุดโอ้โหเสียดาย ปลาสวยด้วยปลาอะไรไม่รู้โอ้โหเก็บติดมาเลย นี่ฮะ เก็บติดมาเลย ไม่รู้ปลาอะไรครับ หมายใหญ่ๆยากๆนะมีกอไผ่ครับนะ เสียดายเลยครับถอนที่สวย มีอาการครับมีอาการครับ กีวัดแต้มแรกติดเกตไปแล้วครับมาดูทีที่สองครับเป็นไงครับจะได้ตัวไหม ปึ๊บไหลลงครับนะไปแล้วครับ โดนครับหลุดอีกแล้วโอ้โห โอ้สองตัวซ้อนเลยนะ วัดสองทีหลุดสองทีครับโอ้ย เอาเหมือนเดิมอีกแล้ว วัดไปสองทีนะครับติดสองทีหลุดสองทีแล้วครับมาดูทีที่สามกันครับนะเป็นยังไง ปึ๊บโอ้โหไม่ทันทีที่สามก็ไม่ทันอีกถอนอย่างไว โอ้ย เล่นอยู่ครับเล่นอยู่ ปื๊ดโอ้โห กระตุกแรงๆแต่ยังไม่ไปนะครับ จมครับหายครับหายครับ หายยิงไหมหายยิงไหมถอนแล้วครับถอนแล้วครับโดนโอ้โหถอนขนาดนี้ก็ไม่โดนอีกโอ้ยเย็ดเค ไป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 โอ้โหลีลาจังเลย เดี๋ยวจับเข้าจับออกโอ้ยทำยังไงลงก็ลงไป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  ทีแล้วทีแล้ว ปืดปืด กดลงไปเลย โอ้โหกดลงแล้วกดแล้วถอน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 พวดครับโดนแล้วครับนะโดนแล้วครับโอ้โหตัวแรกมาแล้วครับ ปลาอะไรโอ้โหกำมังนี่เองลีลาเยอะจริงๆโอ้ย เราก็นึกว่าปลาอะไร นี่ครับอ๋อนี่สายโหดหน่อย กำมังครับตัวแรกโอ้โห นึกว่าปลาอะไรลีลาเยอะขนาดนี้ กดลงไปเลยโอ้โห ลีลาอะไรขนาดนั้นไป ถอนเอา กดสวยแต่ไม่ลงแล้วก็ไม่ถอนอีกเอา ถอนแล้วครับนะโดนครับโดนครับตัวนี้โดนครับถอนครับ ปลาอะไรปลาอะไรโอ้โหกระมัง กระมังครับกระมัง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  สวยงามสวยงาม นี่ครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ ไซสวยครับกระมังไซสวยครับนะโอ้โหงามเลยตัวนี้ โอเคโอเค อย่างนี้เจอกัน โดนครับโอ้โหหลุดอีกแล้ว โอ้โหนะตัวนี้สวยหลุดอีกแล้ว เอาไงเอาไง ลงไปแดกเลยเหรอ เอาไงเอาไงปลาอะไรกินแบบเนี้ย โยกตลอด ไปยาว จืด จืดโอ้โหกดอย่างนี้ไม่ลงครับนะปืด โดนครับปลาอะไรใหญ่ครับใหญ่ครับโอ้โหใหญ่ครับนี่ใหญ่ครับปลาอะไร โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ โอ้โหโอ้โหโอ้ยกำมังใหญ่ครับนะ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับกำมังใหญ่กำมังใหญ่ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ยกมาเลยกำมังใหญ่กับใหญ่เอ้า โอ้ย โอ้กำมังใหญ่ครับนะ อย่างใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหอะไรครับสวยสวยสวย โอ้ยหลุดอีกเอา ไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยมือ อ่อนไปหมดฟันต้นไม้ <laughs> เฮ้ย ปลาอะไรมันกินแบบนี้ปลาเล็กแน่เลยวัดไม่ติด โดนแล้วครับนะโอ้ยโดนแล้วครับโอ้ยหลายทีแล้วครับโอ้ยดีโดนแล้วครับถอนเลย กำมังโอ้ โอ้ยกำมังครับกำมัง กำมังกำมังกำมัง ใส่สวยอยู่ครับใส่สวยอยู่ โอ้ย นี่ครับใส่สวยอยู่ โอ้ย ใบไม้ โอ้ยถอนแล้วโดนครับนะโดนแล้วครับโอ้โหติดหญ้าด้วยกะแล้วมันมีหญ้าวัดแล้วติดหญ้าครับนะโดนแล้วครับ โอ้โหตัวนี้ปลาอะไรครับไส้นกเขาครับเนี่ย โอ้โหตัวสวยครับตัวสวยไส้นกเขาอะ ปลาสร้อยเอาปลาสร้อยครับ สร้อยนกเขา นี่ครับ ปลาสร้อยครับสร้อยนกเขาที่สวยเลย วันนี้วัดปลาเยอะครับแต่วัดปลาไม่ค่อยติดครับนะโอ้ย เลิกไม่ดีครับสองทีแรกว่าวสองที จากนั้นก็ไม่ค่อยติดครับปลากินดีอยู่ครับแต่วัดปลาไม่ติด อ๋อ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นปลาซิวแน่เลยกินแบบนี้ วัดปลาไม่ติดเป็นไร ถอนเลยครับลงไปถอนเลยครับนี่ครับมันเป็นอย่างนี้นะครับปลาอะไรปลาอะไรโอ้ยสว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 ย นี่ครับโอ้โหมันกินเลยนะครับน้าลงไปเนี่ยวัดไม่ทันสักทีเลยสร้อยนกเขาครับตัวที่สวยอีกแล้ว นี่ครับ ปลาสร้อยสวยๆเลย โอ้ย ไอโดเข้าแน่เลยปลาอะไรปลาไหลโดนโดนอีกแล้วโอ้โหมันติดหญ้านี่ครับนะ โอ้โหข้างล่างอุปสรรคเยอะครับข้างล่าง มีแต่หญ้าครับนี่ครับโอ้โห เหมือนของใหญ่ครับนะกินอย่างนี้ครับ กินแปลกๆครับเอา ไม่หมอใหญ่กับมังใหญ่ครับรอบนี้เอา หมอใหญ่กับมังใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ดูดูดูติดแล้ว โอ้โหมังครับ มัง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  ไม่ใหญ่มากครับแต่มังโอ้โหกินอย่างนี้ดูดูดูโอ้แต่ก็ฝ่ามือครับตัวนี้ พอได้อยู่ นี่ครับ มัง กินยังก็ปลาใหญ่เข้าครับนะโอ้ยกะว่าโดนแน่ๆตอนนี้ไม่ใช่อีกเอา ไหลก็ไหลก็เอา ไหลลงแล้วลงแล้ว ถอนถอน ถอนถอนไหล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 ถอนถอนเอาไง อืดอืดโดนครับเงี้ยครับโดนครับโอ้โหวิ่ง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 ไฟนกเขาแน่เลย โอ้ยเอาติดเลย ทำไมเป็นงั้นน่ะ วิ่งหูแตกเลย นั่นน่ะ นั่นน่ะโอ้ยไม่ใช่ครับนะโอ้ยของใหญ่ครับโอ้โห ผมนึกว่าอะไรวิ่งหูดับเลย ไอ้หมอนี่เอง ใช่แล้วหมอครับหมอ โอ้โหวิ่งพวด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 เลยนึกว่าอะไร นึกว่าปลาอะไรดูครับนี่ ไอ้หมอใหญ่ครับหมอใหญ่ครับ สวยงาม ล่มบังฮะล่มบังน่าจะมืดๆหน่อย <laughs> โอ้โหพวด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 เลยสวยงามเลย โยนเบ็ดไม่พ้นหญ้าแล้ว โดนครับนะโดนแล้วครับปลาหมอป่ะครับตัวนี้เหมือนปลาหมออุ้ยหลุดอีกแล้วตัวใหญ่ด้วยเอายอดไม้เลย เฮียแล้วโอ้โห ไม่หลุดก็ติดหญ้าครับนะโอ้ยวัดติดปลามันก็ติดหญ้าด้านล่างครับ มันก็สะดุดแล้วมันก็หลุด ปลาหมอใหญ่หลุดครับเสียดายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หายเลยไหม ยกฝูงเหรอยกฝูงเหรอโอ้ยไม่โดนครับนะ กินแม่งนั่นละลอยไปลอยมาฮะเอาโดนแล้วอย่างเงี้ยเอาถอนแล้วโดนเลยเอา ใส่สวยแล้วนะ โดนอยู่โดนอยู่ เอา ปุ๊บนี่ กอไผ่ครับโอ้เปิดหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเกะกะไปหมด งามๆหนึ่งตัว โอ้ยก็จะโดน วัดไม่ค่อยโดนครับนะ เกิดอารมณ์ <laughs> ลอยครับนะลอยครับถอนครับถอนครับปลาลายหมอแน่นอนเนี่ยดูแล้ว โอ้โหไม่หมอครับเป็นมังอีกโอ้โห นี่นึกว่าหมอเป็นมังครับมัง balance พอได้ตัวครับ balance นี่ครับเปลี่ยนมาตก balance นะครับ balance ขอเดียวนะครับ ให้เหยื่อ กองอยู่บนหน้าดินบนกอไผ่บนใบไผ่นะครับ ปลาไหลปลาไหลตอกลงไปเงี้ยปลาไหลดูดิแหยงเบา โอ้ยโอ้ยมาแล้วครับโอ้ยโอ้ยกำมังโอ้โห ปลาหลานแตะโดนครับ ใสสวยใสสวยนะปลาหลานแตะขอเดียว มาเรื่อยๆแล้วครับปลาหลานแตะขอเดียวครับโอเค ยี่สกมีไหม โดนครับนะกินนี้โดนครับโดนครับโดนครับยกลอยครับยกลอยยกลอยยกโอ้โหโอ้โหใช้ได้เลย นี่ครับนี่ครับ ครับ สวยครับนะสวยอยู่ balance ครับ พอได้ครับวันนี้ โดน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 หมอหมอ หมอแล้วหมอแล้ว หมอแล้วโอ้ยไม่ใช่หมอมัง แค่เป็นมังแล้วก็หมอ เป็นมังอีกแล้วนะไม่ใช่หมอเป็นมังโธ่ จะเอาหมอสักหน่อยหาหมอสักสองตัวไปเจอมัง ปลาไหลโดนอีกแล้วปลาไหลโดนแล้วโอ้โหหมอครับหมอหมอหมอ โอ้รออยู่นานครับโอ้รออยู่นานครับมาแล้วครับหมอนะ หลังจากรออยู่นานหมอมาแล้วหมอหมอ คุณหมอมาแล้ว เป็นที่ทุนแล้วแบบนี้ ปึ๊บอยู่ไหมนี่มาแล้วครับนะ นี่ครับสาเหตุครับ ข้างล่างมีแต่แบบนี้ครับนี่ครับโอ้โหวัดมาเจอแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลย โอ้ย โอเคโอเค มาดูปลารวมวันนี้นะครับนะปลารวมนะครับวันนี้ วัดไม่ค่อยติดนะครับวัดปลาไม่ค่อยติด นี่ครับ พอได้นะครับวัดปลาไม่ค่อยติดครับนะ ถ้าวัดติดน่าจะเยอะกว่านี้นะครับกับหมายใหม่ นะมีหมอที่สวยอยู่สองตัวสามตัวนะครับ โอเคครับไว้มาแก้มือใหม่ครับวัดปลาไม่ค่อยติดครับวันนี้ แต่ก็ยังพอได้ตัวอยู่ครับ หมดเวลาแล้วครับนะ4 โมงแล้วครับ ก็ต้องหยุดแค่นี้ครับหยุดแค่4 โมงนะครับ ผลของการเปิดหมายใหม่ครับจุดใหม่จุดนี้นะครับก็ถือว่าปลากินดีเลยนะกินจัดเลยแต่วัดปลาไม่ค่อยติดนะครับ แต่ก็มีแต่ปลากระมังกับปลาหมอเหมือนเดิมนะครับก็แปลกๆใจอยู่นะครับ มีนะครับปลาใหญ่ขึ้นน้ำเห็นอยู่นะฮะแต่ยังไม่กินเบ็ดนะครับ หมายนี้ต้องมาซ้ำนะครับ แต่วันนี้ก็มีสร้อยนกเขาเพิ่มมานะครับแปลกๆ น่าจะมีนะครับโอกาสหน้าน่าจะเจอนะครับเดี๋ยวต้องมาซ้ำครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ